สวัสดีครับ ผมอั๋นนะครับ วันนี้เรามากางเต็นท์กันที่
บ้านสวนรักน้ำ
บ้านสวนรักน้ำ ที่ชะอมสระบุรีนะครับ วันนี้เรามาถึงก็เกือบสี่โมงเย็นแล้ว อุบิเหตุนิดนึงนะครับ โชคดีที่มาเจอ พี่พลอยเจ้าของร้านน่ารักมากนะครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ให้ความสะดวกทุกอย่างเลย แต่เสียอย่างเดียวไม่ให้ลานหญ้าเรา <laughs> ที่นี่สวยมากนะครับ ดูบรรยากาศ ติดโค้งน้ำนะครับ แล้วก็ติดภูเขาเลยนะครับ
แต่น้ำน้อยไปหน่อย
ที่นี่มีหลายลานมาก พี่พลอยมีกี่ลานที่เนี่ย
มีทั้งหมดห้าลานค่ะ
มีทั้งหมดห้าลานเลย
โซนหนึ่งโซนหนึ่งจะเป็นเอ่อต้นไม้สูงสูงต้นไม้
อ่าให้พี่พลอยเขา present เลย
โซนหนึ่งนะคะ ส่วนโซนสองโซนสองก็จะเป็นลานหิน มีโซนสองต้นงิ้วบนล่าง แล้วก็ตรงนี้คือจุดตรงนี้คือโซนสองโค้งไผ่โซนสองโค้งไผ่มีสามล็อกริมริมลำธารเนาะ
ตรงที่เรายืนตรงนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็จะมีโซนข้างในเป็นโซนสองต้นงิ้วโซนสองฉำฉา A B และมะตูมมะตูม A B ก็ที่ที่คุณจองมาวันนั้นเนาะ
อืม ค่ะ
แล้วก็จะมีลานสามลานสามก็เป็นลานหินเหมือนลานหินผสมลานหญ้าเหมือนกันอยู่ด้านนู้นริมลำธารเหมือนกัน
ข้างหน้า ริม
ครับ
ใช่ค่ะ
ลำธาร
แล้วลานหินเนี่ย แคมป์คาร์มาจอดได้ไหมครับ
อ่า แคมป์คาร์เป็นบางโซนค่ะโซนสามลานหินจอดได้แคมป์คาร์
อืม แต่ตรงนี้ให้เฉพาะ
โซนนี้เฉพาะ
กางเต็นท์ใช่ไหมครับ
อ่าแคมป์คาร์ถ้าลงมามาจอดได้คือวันธรรมดาวันที่แบบไม่ติดไม่ติดวันเสาร์วันหยุดอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วก็ส่วนตรงนู้นก็เป็นลานโซนสี่โซนสี่เป็นลานหญ้าโซนห้าเป็นลานหญ้าโซนห้าแคมป์คาร์จอดได้เลยค่ะเทียบริมธารได้เลยจอดในล็อกได้อะไรได้
อืม ครับผม โอ้ที่นี่สะดวกสบายมากนะครับขนาดเรายังไม่ได้เดินรีวิวนะครับ ผมเห็นห้องน้ำเต็มเลยนะครับ ห้องน้ำมีอยู่กี่จุดครับพี่พลอย
ห้องน้ำมีทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้าจุดค่ะ
โอ้โฮ
มีทั้งหมดสิบสองห้อง แยกอาบ แยกชักโครกมีแยกอาบ เป็นฝักบัวเป็นแบบตักอาบก็มี
โอ้
ได้
สะดวกสบายมาก
ใช่แล้วก็มีโซนหนึ่งที่ล้างจานอยู่ในโซน ห้องน้ำอยู่ด้านหลังอยู่ด้านข้างมีหมด
นี่เห็นไหมนานๆจะมาเจอเจ้าของร้านที่ใจดีน่ารักนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปกางเต็นท์ก่อนเดี๋ยวให้ตากล้องพูดคุยกับพี่พลอยไปก่อนนะครับ มาสำรวจลานกันนะครับ เราอยู่ที่ บ้านสวนรักน้ำชะอมนะครับ ที่นี่กว้างมากนะครับ มีทั้งลานหินและก็ลาน หญ้านะครับ เราจะ พาดูลานหินก่อนนะครับ ลานหินนี่ที่เราเต็นท์เราอยู่นะครับ เป็นล็อกแรกนะครับ ก็จะอยู่ติดโค้งน้ำนะครับ วิวก็จะ ประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าเรามองไปข้างหน้าก็จะเห็น โค้งน้ำนะครับ แล้วก็ ภูเขา ครับ โค้งน้ำนี่ก็จะยาวตลอดนะครับ ตั้งแต่ นู่นเลย ยาวไปนะครับ ฝั่งตรงข้ามจะเป็นแก่งลานลักนะครับ ที่นี่เขาจะแบ่งเป็นล็อกๆนะครับล็อกหนึ่งก็ค่อนข้างกว้างนะครับ กลางได้สองหลังนู่นนะครับ เราเดินมาทางเข้านะครับ ที่กลางริมน้ำนะครับก็จะเป็นลานหินนะครับแคมป์คาร์ก็จอดได้นะครับ นี่ครับ เราจะเดินไปเรื่อยๆด้วยความเร็ว เพราะลานค่อนข้างกว้าง แต่ที่นี่ห้องน้ำเยอะมากครับนี่อยู่ใกล้ห้องน้ำมีห้องน้ำหนึ่งจุด สองจุดใกล้ๆนะครับ สามจุดด้วยซ้ำไปนะครับเฉพาะลานหิน ร่มรื่นนะครับ ร่มทั้งวัน นี่ครับ ก็จะติดน้ำไป ยาวไปตาม ริมลำธาร <coughs> นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทางลงไปเล่นน้ำนะครับ นะครับลานหินจะสุด ตรงนี้นะครับ น้ำก็ โอเคนะครับ ไม่ได้ลึกมากนะครับเด็กๆเล่นได้นะครับเป็นน้ำไหล เดินลงมาจากเนินนะครับ ก็จะมาเข้าห้องน้ำตรงนี้นะครับ ใกล้ๆนะครับ แล้วก็เดินมานะครับก็จะเจอลานหญ้าอีกสองลานนะครับ ลานเนี้ย สวยที่สุดนะครับ แต่พี่เขาบอก เต็มตลอดเสาร์อาทิตย์นะครับจองยากมาก นะครับ ก็จะอยู่ติดโค้งน้ำ นี่เลย วิวก็จะประมาณนี้ นี่ครับก็จะเป็น ลานหญ้ายาวไปนะครับตามโค้งน้ำไป นี่ผมพาเดินไปดู ลงมาก็จะเจอลานหญ้าอีกลานหนึ่งนะครับ ซึ่งจะอยู่ในสวนส้มโอ นะครับ นี่ครับกลายได้หมดเลยแถวๆนี้ ตรงนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับ หญ้าเขียวพื้นเรียบ แต่โซนนี้จะไกลห้องน้ำนิดนึงนะครับ ก็จะอยู่โซนแบบ ริม นะครับก็เป็นล็อกเป็นล็อกนะครับ ที่กลางกลางได้หมดเลยนะครับ ก็จะอยู่ติดโค้งน้ำไป นี่เลยสุดนี่เลยนะครับ สวยครับ พื้นเรียบดีมากครับ หญ้าสวย นี่คือสุดของลานแล้วนะครับ จุเต็นท์ได้เป็นร้อยครับ ตอนนี้เรามาวันศุกร์นะครับคนก็เลยยังไม่ได้เยอะนะครับพี่ก็บอกว่าเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะ นี่เลย รถก็ขับเข้ามาลงของได้ถึง ข้างในเลยนะครับนี่ถนนอยู่นี่ ประมาณนี้ครับ พามาดูห้องน้ำนะครับห้องน้ำนี่จะเป็นห้องน้ำของโซนสามนะครับลานหญ้าที่ซึ่งเป็นโซนสุดของลานนะครับ ที่นี่ห้องน้ำเยอะมากนะครับมีสามจุดนะครับ จุดนี้น่าเป็นจุดที่สามแยกชายหญิงนะครับ นี่ห้องน้ำชาย นะครับ เดินมาก็จะจะเจอ ซิงค์ล้างจานนะครับสองซิงค์ อ่างล้างหน้านะครับ หนึ่งอ่างของผู้ชาย มีสุขานะครับ แล้วก็ ฝักบัวอาบน้ำนะครับไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ดีไซน์กิ๊บเก๋ ครับมีหนึ่งห้องนะครับ เดินมาด้านหลังก็น่าจะเป็น โถฉี่ สำหรับท่านชายนะครับสองโถนะครับ ห้องน้ำหญิงก็น่าจะเหมือนกันนะครับ มีอย่างละห้องนะครับนี่ครับมีอ่างล้างหน้า แล้วก็สุขาชักโครกนะครับ แล้วก็ ฝักบัวอาบน้ำนะครับ ส่วนนี้ก็จะมีชายหญิงอย่างละห้องนะครับ ดูห้องน้ำโซน ลานหินนะครับ โซนลานหินนี่จะมีห้องน้ำอยู่สอง สองโซนนะครับ ก็จะแยกชายหญิงเหมือนกันนะครับ มีห้องน้ำชาย ห้องน้ำหญิงนะครับ ดูห้องน้ำชายก่อนเลย เดินมาก็เจออ่างล้างหน้าสอง สุขานะครับมีหนึ่งห้อง สองห้องนะครับ สำหรับท่านชาย เดินมาด้านหลัง อ่าก็เหมือนเจอสุขาอีกห้องนึง แล้วก็จะมีฝักบัวอาบน้ำนะครับ เดินมาก็จะเจอ โถฉี่นะครับ สามโถ เป็นกระถางลงไม้กิ๊บเก๋อย่างเท่นะครับ มีโอ่ง ประตักอาบน้ำด้วยนะครับ ถัดมาเป็นห้องน้ำผู้หญิงนะครับ ที่นี่ผมชอบมากเลย เพราะ เป็นแบบตักอาบนะครับ ผมชอบตักอาบสะใจดี มีหนึ่งห้อง สองห้อง สามห้องนะครับ แบบตักอาบ ตรงนี้ก็เป็นสุขา แล้วก็ฝักบัวหนึ่งห้อง สองห้อง สามห้องนะครับสำหรับโซนนี้ผู้หญิง มีซิงค์ล้างจาน สองซิงค์ ประมาณนี้ครับ ฝนตกอีกแล้วครับท่าน เป็นผู้ประสบภัยอีกแล้ว นะครับ อยู่ดีๆไม่มีปีมีขุยก็ตกมาสักงั้น แต่ก็ดีได้บรรยากาศดีครับ นอนฟังเสียงฝนไปวันนี้เรา ยังไม่ได้ทำอะไรเลย สวัสดีวันที่สองการเดินทางนะครับ วันนี้ไม่ได้เตรียมเสบียงอะไรมา ก็เลยฝากท้องไว้ที่ลานนะครับ เสาร์อาทิตย์นะครับ ที่ลานก็จะมีกับข้าวขายนะครับ นี่ผมสั่งมาก็เป็นกะเพราเนื้อนะครับ กับแกงจืดนะครับ รสชาติเป็นยังไง เดี๋ยวชิมแล้วมาเล่าให้ฟังนะครับ เรามาก็ฝากอุดหนุนที่ลานนะครับ ถ้าใครไม่อยากเตรียมอะไรมาขี้เกียจทำกับข้าวนะครับเรามาสรุปลานบ้านรักน้ำกัน บ้านสวนรักน้ำนะครับ ที่ชะอมนะครับ สระบุรี เข้ามาถึงตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ก็ประทับใจเลยก็คือเจอคุณพลอยเจ้าของร้านนะครับ อ่าน่ารักนะครับ ให้ข้อมูลพาเดินชมลาน แถมขนของช่วยอีกต่างหากนะครับ ใจดีน่ารักนะครับ เจ้าของร้านทำกับข้าวอร่อยด้วยนะครับ เสาร์อาทิตย์มีอาหารตามสั่งนะครับ ผมชิมมาแล้วนะครับ ฝากท้องไว้ที่นี่นะครับ อร่อยรับประกันนะครับ ข้อดีของที่ร้านก็โอ้โห ดีแทบทุกอย่างนะครับ พื้นนะครับ หินกรวด พื้นหญ้าเรียบนะครับ สวยนะครับ บ่งบอกถึงความใส่ใจนะครับ ออกแบบดีนะครับ เป็นสัดส่วนแล้วก็สวยมีทั้งวิวลำธารแล้วก็วิวเขาล้อมรอบนะครับ ต้นไม้ใหญ่เยอะร่มรื่นนะครับ ห้องน้ำเยอะ ห้าจุดนะครับ ใกล้ ใกล้ๆเลยเดินสะดวกสบาย จอดรถลงของก็ใกล้ๆนะครับ แทบจะไม่ต้องใช้รถเข็นเลยนะครับ ดีทุกอย่างบรรยากาศก็ร่มรื่นห้องน้ำสะอาด และที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งที่ เขาใส่ใจก็คือไฟนะครับ ไฟเราไปบางลานมันจะห้อยตามต้นไม้ลงระยางทำให้มันสว่างเกินไป แต่ที่เนี่ยเขาจะไว้ตามจุดนะครับ ตามจุดตามทางเดินนะครับ คือไม่ให้แสงสว่างมันมารบกวนมากนะครับ ดีมากนะครับที่นี่ ถ้าใครมาแถวชะอมร้านนี้ผมแนะนำนะครับ บ้านสวนรักน้ำเพื่อนๆ ตามรอยมาได้ แล้ว พบกันใหม่ ทริปต่อไป ฝากกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ